เฮ้ย จู่ๆก็อยากได้เกมแท้ แต่ไม่รู้ซื้อยังไงดี
เรามีคำตอบให้คุณอยู่ที่นี่แล้ว PlayStreamer มีเกมแท้มากมายหลายแบบให้ทุกท่านได้เลือกซื้อ เกมถูกส่งไวขนาดนี้ PlayStreamer เท่านั้นครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเกม Outlast นะครับ ช่วงนี้ติดรอลิงไปนิดเอ้ยเอ้ยรอเรือไปนิดนึงนะครับ ก็เลยกระดกลิ้นเยอะไปหน่อย โอเคครับ ก็อยู่มาหน้าแคมป์ของเดสพาดอนครับ อ่ะ เปิดช่วงต่อให้เดสพาดอนเลย
กูกลัวเล่นให้หน่อย
ไม่
หลังจากคราวที่แล้วที่ถ่าย part ศูนย์ไปก็เราไปหลบผีตอนนั้นนะ ที่เราจะโดนอีอีอ้วนปาไปข้างล่างครับ เรา continue เลย <coughs> ถ้าผมช็อกตายหน้าคอมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยตอนนี้ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันต่อ เดี๋ยวนะ โอ้ย
<laughs>
อันนี้มันทางเก่านี่หว่า มึงเห็นใช่ไหม
เห็นเห็น
ไอสยบความกลัว อืม เมื่อกี้เกือบอ้วกขาหน้าคอม
แย่แย่แย่
เราไปเลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องกลัว ไปอย่างรวดเร็ว และแน่วแน่ โชว์ความเป็นแมน
อะไรวะตู้เย็นมึงยังจะแฮกเหรอวะ
ฮะ
ในข่าวมันมีตู้เย็นแฮกด้วยแฮกตู้เย็น งงเลย เฮ้ยตกใจ นอนเลย
ควาย นี่แหละที่กูไม่อยากจะเห็น เฮ้ย อีปู อีโลด เออหลับ
เออ
ฉันเห็นมัน ฉันเห็นมันร่างโป๊นมใหญ่จูเล็ก หลับแล้ว ง่วง
หลับตาเถิดนะ
กูอยากจะหลับมากเลยตอนเล่นเกมเนี้ย
ขอให้เธอฝันดี
เนฟจีเอลเคป The Asylum Access Control to Unlock อะไรอย่าง อี
มันเกิดใครเดียว
อีใส่ไหนแย่ แย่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  ยามตาดำปีเลย ดูถูกเกมแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ มันน่ากลัวเอาเรื่องเหมือนกันนะ เต้ย
หืม
เล่นให้กูหน่อย
ไม่
ขอร้อง
เชื่อกูทำใจแล้วปล่อยวางเว้ยมันจะได้ไม่กลัว
กูอะทำใจตั้งแต่เริ่มเกมที่จะโหลดมาแล้ว แต่กูทำใจไม่ได้ หือ หือ
จะเอ๋
เฮ้ยจะ
จะเอ๋
เนี่ย ว่ากูเดินเข้าไปแล้วมันจะโดนอะไรไหมวะ ดูดิ
ไม่มีกูจำได้ว่ามันไม่มี
หมามาเห่าอะไรเนี่ย
ไม่มีหรอก
โอเคไม่มี แต่กูจำได้กูดูอีพีทขายมา กูจำได้เต้ย ถ้าออกมาจะเป็นยังไง
แม่งดูอะไรวะเนี่ย
กูจำได้ ออกมามันจะเป็นยังไง ดูเลยวะ
มุกฉันมาอย่าเลยกะ
เฮ้ย เห็นปะ
ไม่น่าเป็นกันวะ เออน่ากลัว
อีเหี้ย เหมือนหน้าเป็นไง ดีเกมนี้มันไม่ได้สร้างมาให้แบบเวลามองหน้านานๆแล้วจะโดน
น่ากลัว
มึงอย่าพูดให้กูเสียวครับ แค่เสียงกดแป้นมึงยังกลัวเลยตอนเนี้ย เข้าใจอะมึงกดแป้นกูยังกลัวเลย
ถ้าเกิด กูทำให้มึงตกใจ
กูช็อกตายหน้าคอมอะ
แบบแบบเปิดชาโฟมึงดูอะไรมาเนี่ย
กูคงเห็นนะแต่กูได้ยินเสียงแล้วกูแทบตายเหมือนกันนะ
กรี๊ดเลย
เต้ย
ฮะ
อวยพรหน่อย
ขอให้ยาลาดิก้าจงคุ้มครอง
ไป ออกไป ออกไป อืม อ้าว ควย กูนี่แทบชักตาย กูควรจะจบตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะเต้ย แล้ว part สองเราไม่รู้กูจะถ่ายต่อหรือเปล่าเนี่ย part หนึ่งกูทำใจเกือบเดือนอ่ะกว่าจะถ่ายได้
น่ากลัวยิ่งนัก
อยากออกไป ให้กูออกไปเถอะ นะ จริงๆมึงจะล็อกไว้ทำควยแล้วครับโรงพยาบาลบ้านะเว้ย
ก็เพราะมันเป็นโรงพยาบาลบ้าไง
ให้มึงอยู่ไอ้ดอก แน่อีหมาเหี้ยอย่าเห่าสิกลัวเนี่ย เต้ย
อืม
ถ้ากูเยี่ยวแตกคาคอมแล้วมันจะฮาไหมวะ
อืมแน่นอนอะจังหวะเนี้ย
โอ้ย อะไรวะ กูกดลิฟต์ได้คนลงมาเฉยเลย เฮ้ย ตัวอะไรวะ อีต้น มึง มึงนะมึง อีต้นน้อยก่อยใจ เล่นเพเดสองไอสัตว์แล้วดูกูเล่นอะไร
อัด อัดหน้า
ใครมาเมนแตกแถวนี้เนี่ย ตีด เฮ้ย ปิดด้วยเพื่อความมีมารยาทอันดีงาม
อ่ะ
กดแป้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก Security Access Security System เฮ้ย ใครวะ
อะไรอะ
เฮ้ย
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 เซวิ่ง ควรจะหลบในนี้ หลบอยู่ในล็อกเกอร์ อย่าพยายามสู้ เพราะมึงสู้ไปตูดมึงก็จะบานซะเปล่า เฮ้ย ตัวอะไรเห็นป่ะ
เห็น
มัน มัน Butcher นี่ว่ะ อืม fresh meat อืม fresh meat ออกไป ออกไป แหมตูดสวยๆนะเธอ อยากเห็นจูไอเนี่ย <laughs> สัตว์ ไปไงต่อวะ
ต้องมีสักทาง อืม เป็นกูอะกูหยุดถ่ายตั้งนาน
กูอยากจะทำอย่างนั้นเนี่ย กูอะทำไม่ได้เว้ยเพื่อผู้ชมเว้ยกูทำได้ทุกอย่างเว้ยกูล้อเล่นไม่ทำ
แล้วเราผู้ชมบอกพัดต่อต่อให้จบนะครับ ต่อให้จบนะครับคุณไบร์ทต่อให้จบนะครับอะไรเงี้ย
อุ้ยสัตว์ตกใจเงาตัวเอง
แย่แย่แย่
แย่แย่แล้วมึงคงจะไม่แย่กับกูมึงเหี้ย เฮ้ยประตูข้างล่างเปิด น้ำไหล กูดูของอีนั่นมา อะไรอ่ะ อีพีทมา
เป็นไง
ก็ต้องใช้ความเร็วใช้ได้อะ เพราะถ้าไม่เร็วมึงก็ตายแค่นั้นแหละ
น่ากลัวจุงเบย
เสียงอะไรวะ หลบก่อนหลบก่อน ยังมีใครเข้ามาไหม ไอคนดูก็คงไม่ลุ้นกับกูหรอกจริงๆ มันจะลุ้นว่าเสียงกรี๊ดกูจะออกมาไหลแค่นั้นเนี่ย อืม เสร็จแล้วมึงก็ทิ้งเราไปครับ เฮ้ย ยังไม่ยังไม่เอ็นคอนี่หว่า
ออกไปเลย
ถ้ากูโดนมันตบตาย
จบคลิป
ออกก็ออกวะ สัตว์ลบก่อน ในแม่งยังกับ อา โอ นี้ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ พยายามเปิดเสียงเบาๆแล้วเนี่ย มันมีคนมาเห็นป่ะเต้ย
อืม เห็นอยู่
อืม ไปยังวะ ไอคนเล่นแล้วเปิดลำโพงอ่ะมันไม่ค่อยกลัวหรอกจริงๆถ้าเล่นแล้วใส่หูฟังเนี่ย แม่งแม่งรอบเซอร์ราวไงไอสัตว์ แม่งถึงขั้วหัวนมเลย แล้วพ่อไม่มาไล่เหรอ
ไม่
พ่อว่าอะไร
บอก กำหำแล้วชักขึ้นชักลงนะลูก
ไม่ใช่แล้วไอสัตว์
<laughs>
เต้ย
ฮะ
กูควรจบคลิปแล้วแหละปิดคลิปให้หน่อย
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
เฮ้ย เอาให้ตายดิ
มึงอย่าสั่งกูอย่างนี้ปิดคลิปแล้ว
โอเคครับก็ เนื่องจาก ไบร์ทได้กลัว กลัวจัด กลัวเลย <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เหี้ยเมื่อกี้